เอาครับผมบั้งไฟเบกกิ้งโซดานะครับพี่น้องเฮ็ดจากน้ำตาลเบกกิ้งโซดาแล้วก็ขี้เกียจนะครับผสมกัน หัวตุลีตุลีตุลีแล้วก็ เทลงแล้วก็เจาะเจาะเจาะขึ้นมาเลยนะครับปล่อยให้เย็นแล้วก็เฮ็ดเป็นบั้งไฟเซยนะครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮารอเล่นกินเที่ยวครับผม มาทานละพี่น้องตัวนี้เป็นบั้งไฟนะครับสร้างกะทิมานี่สร้างกะทิ มาอธิบายจังน้อยไม่ถามแน่ ตัวนี้เป็นบั้งไฟบ่ได้เฮ็ดจาก ขี้เกียจหรือว่าเฮ็ดจากปุ๋ยนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเกิดจากการผสมผสานกันสามอย่างนะครับตัวนี้ แต่ว่าผมมาบ่ทันตอนผสมนะครับติดงานนะครับ มาทันตอนเพิ่นแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นบั้งไฟ บั้งไม้ไผ่ความยาวก็โอ้เกือบสามสิบเซนนะครับพี่น้องตัวนี้ก็จะประมาณยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ยี่สิบห้าอยู่ครับนี่ ความใหญ่ก็สิประมาณทอนิ้วครึ่งนะครับ
เราจะได้ก้อนขนาดเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นบั้งไฟเบกกิ้งโซดานะครับพี่น้องผสมกับน้ำตาลนะครับแล้วก็ผสมกับขี้เกียจเนาะ นี่ครับสร้างผู้เฮ็ดสร้างกะทิเฮา
มาถาม
หังกะล่องบ่ครับ
ครับกำลังกำลังกำลังลอง
หังกะล่องเฮ็ด ผสมผสานได้สูตรมาจากไสคิดค้นเองบ่หรือว่าไปเบิ่ง
บ่บ่ไป เบิ่งเขามาคือกันล่ะ
โอ้เบิ่งของฝรั่งบ่หรือเบิ่งของคนไทย
เบิ่งของฝรั่งของฝรั่ง
โอ้ตัวที่ได้มาจากเครดิตของฝรั่งเพิ่นนะครับต่างประเทศนะครับที่เพิ่นเฮ็ดผสมผสานกันเป็นเบกกิ้งโซดานะครับพี่น้องผสมกับหยังก่อน
คือบ่พันนี่
กะทิ
ฮะ เกียร์กับน้ำตาล
ขี้เกียจน้ำตาลสัดส่วนเดี๋ยวพี่น้องให้ขอเบิ่งก่อนนะครับตัวนี้
คือสั้นแท้เด้นี่
ตัวนี้จะบ่ทันปล่อยสูตรนะครับเดี๋ยวจะลองให้เพิ่นจุดให้เบิ่งก่อนว่าจะขึ้นบ่นะครับ ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจานเนาะ
ครับ
สร้างเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดให้เบิ่งเนาะเตรียมสูตรแม่นบ่
ครับผม ครับครับเดี๋ยวขวยเบิ่ง
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ยาวกว่านี้มันจังนานเบิด
เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวเตรียมฐานนะครับเป็นบั้งไฟเบกกิ้งโซดาผสมน้ำตาลนะครับแล้วก็ ขี้เกียจนะครับเดี๋ยวสัดส่วนสูตรให้ชมก่อนนะครับให้เบิ่งการเดินทางก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวจึงสิเปิดเผยนะครับ แต่ว่าเครดิตก็ได้มาจากต่างประเทศแล้วครับมันไปเบิ่งของต่างประเทศมาว่าซั่นก็เลยเอามาประยุกต์ผสมผสานที่รอเล่นกินบ่ฮู้เลยครับว่าเฮ็ดได้นะครับ ในการเฮ็ดมือแบบสั่นนะครับเพราะว่ารอเล่นกินยังเน้นเป็นของโบราณอยู่นะครับใส่ขี้เกียจ แล้วก็เป็นสูตรพัฒนามาน้อยนึงนะครับก็บ่แม่นว่าเก่งนะครับพี่น้องแต่ว่าก็สามารถเฮ็ดบั้งไฟขึ้นได้นะครับก็โอเคนะครับ เป็นบั้งไฟรุ่นจิ๋วนะครับตัวนี้จะเป็นบั้งไฟหางของสร้างกะทินะครับเฮ็ดมาจากเบกกิ้งโซดาผสมน้ำตาลขี้เกียจ เดี๋ยวสูตรก็จังใจเย็นนะครับพี่น้องให้เพิ่น
คิดว่ามีคนเคยเฮ็ดเลยล่ะสิบัด
เออเข้าเฮาห้างกันให้เฮ็ดเนาะก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับพี่น้อง
ทางเฮา
บ่ผิด
บ่ผิด
การเรียนรู้ไม่มีผิดจะช้าหรือเร็ว ขอแค่มันประสบความสำเร็จกันมันขึ้นได้ก็ถือว่ามาตรฐานพี่น้องนะครับ
ทีนี้ยังตื่นอยู่พี่เทพอยู่
เทคนิคต่างๆก็อาจจะบ่คือกันนะครับแต่ว่าเอาไปปรับใส่เด้อครับ เอาไปใส่นะครับแต่ละสร้างแต่ละท่านแต่ละอาจารย์นะครับ เอาไปผสมผสมกันมันก็ อาจจะเป็นได้สูตรใหม่ลงโตขึ้นไปก็ได้นะครับ เบิ้งมันสิขึ้นแนวไหนผมก็บ่เคยเบิ้งให้เทื่อพี่น้อง บั้งไฟบ่ได้เอามือเฮ็ดครับ บั้งไฟเบกกิ้งโซดาว่าซั่นใส่กับน้ำตาลใส่กับขี้เกียจ
ดีนะ
ขัวขัวละเทลงโหลดบ่ได้ตำอีกบาน
ดีนะว่ามีดอกสี
บ้า โอ้ บั้งไฟมือบ่ดำครับพี่น้องบั้งไฟตัวนี้นะครับเป็นบั้งไฟเบกกิ้งโซดาบั้งไม้ไผ่นะครับ ขัวโคเล่โคเล่ใส่กันละเทเออลงโหลดว่าซั่น เอาเทลงมันคือสิแข็งปล่อยมันแข็งบ่บาน
แม่นแถมยินก็แข็ง
โอ้มันเย็นมันก็แข็ง เอาโอเคครับพี่น้อง อย่าค่าข้างเด้อ
โอ้คือบ่โดนเพื่อน
อย่าค่าข้างเด้อ ขอทีมงานจงโชคดีพี่น้อง บั้งไฟเบกกิ้งโซดานะครับบ่แม่นเฮ็ดมาจากขี้มือนะครับเป็นบั้งไม้ไผ่นะครับ ของสร้างกะทินะครับผม เบิ้งมันสิไปแนวใดพี่น้อง โอ้มันแมนบ่บ่แห้ง
เบาหาง
โอ้โห
ปะท้าย เดี๋ยวดมควันก่อน
หอมน้ำตาลอยู่คู่ หอมน้ำตาลอยู่ บ่มันขึ้นไปเดี๋ยวมันจังสีดลง
โอ้หอมอีกแบบอยู่พี่น้อง
แม่นอยู่บ่ เอามาบางนะ
ปาดมันบ่แห้งจังได้ บ่แห้งที่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดมาจากถ่านนะครับตัวนี้เนาะ โอ้โธ่ โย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  มือบ่ดำพร้อมเลยนี่บ้า
บ่ได้ใส่มาด
หืม
บ่มีหมาก โทรศัพท์
อืม แต่ว่าจูดกลางเว้นได้ครับคันบ่มีมาด
เบิ่งดูแรง
กลางคืนบ่ต้องคืด
ไปโทรมา
แดงหินๆ นี่ครับเป็นบั้งไฟเบกกิ้งโซดาพี่น้องนี่ผสมน้ำตาลขี้เกียจพี่เทพเคยเฮ็ดบ่แบบจังซี่
บ่เลี้ยว
ฮะ
บ่เลี้ยวไม่เคยเฮ็ด
<laughs> ลองอมเบิ่งระวังพอดีบ่ นี่ครับพี่น้องโอ
เอาไปเฮ็ดบ่ไฟบางง่ายที่พี่เทพ
้ บั้งไฟเบกกิ้งโซดาว่าซั่น
ต้องแต่งเหล็กนะแล้วก็ต้องแต่งเหล็กก่อนแล้วเนาะ
แม่ตอนนี้เลี้ยงย่างก็แท่งลงก็แท่งแท่งไล่กันว่า
ป้าไปโดนบ่มันจังอะน่ะ
จนมันเย็นหมดแล้วเนาะมันจะกลับ
อุ้ยบ่แห้งจังได้พี่น้องพุ่น ไหม้มุ่นเบิดพี่ คือว่าขืนอ่อนๆ
อ่อนแล้ว
เอาครับผมบั้งไฟเบกกิ้งโซดานะครับพี่น้องเฮ็ดจากน้ำตาลเบกกิ้งโซดาแล้วก็ขี้เกียจนะครับผสมกัน ขัวตุเล่ตุเล่ตุเล่แล้วก็ เทลงแล้วก็เจาะเจาะเจาะขึ้นมาเลยนะครับปล่อยให้เย็นแล้วก็เพชรเป็นบั้งไฟเซยนะครับนี่ คือพวกเขา ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ โอ้ย
หมุนออกให้ต้องเว้ย
หมุนออกอย่างง่าวเลยพี่เทพ
ตัวหางมัน
โอ้ยมันล็อกหางล็อกต้องล็อกแนวเซ่ล็อกหาง
แน่น
มันรู้เถียด
ท่าเดียวพี่น้อง วีดจึบลงหาอีปูปูตาเลยบาด
รถเกียร์กระสันแห้งไปที่สูง
โอ้มาตรฐานของเพิ่นเว้ยคือฝีมือเลยครับ
นิ่มเป็นนิ่มเฮ้ยจ้ะ
เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวสูตรบอก เอฟ ซี เนี่ยหาเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวถ้าที่ตามต่อไป
สูตรเดี๋ยว นี่ ครับ อ่าโอเคนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเลาะเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้องการละเล่นก็ให้จุดอยู่ในความระมัดระวังนะครับธง กว้างที่โล่งนะครับอย่าประมาทนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมาตรฐานพี่น้องคุณ